สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็พบกันอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมีเมลอนที่ผมปลูกเนี่ย มาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดู ถึง ข้อแตกต่างกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูลูก ต้นแรกก่อนนะครับผม นี่นะครับ ต้นแรกก็จะเป็นหนึ่งต้น หนึ่งยอดนะครับผม สองลูกนะครับผม ต้นนี้นะครับ ก็ไว้มา ลูกที่หนึ่งนะครับ ลูกนี้ แล้วก็ ขึ้นมาปุ๊บ ก็จะเป็นแขนงนี้นะครับ ก็จะเป็นลูกที่สองนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นหนึ่ง หนึ่งต้นสองลูก จะเห็นได้ว่าลูกเขาก็จะ ไม่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผมเพื่อนๆ นี่นะครับ ส่วน ต้นนี้นะครับ ก็ปกตินะครับ หนึ่งต้น หนึ่งยอด หนึ่งลูกนะครับ ก็เหมือนกันกับต้นนี้ครับ หนึ่งต้น หนึ่งยอดนะครับผม นะครับ ใบถึงข้างบนเลยนะครับ แล้วก็หนึ่งลูกนะครับผม ก็ลูกก็ประมาณนี้แล้วนะครับ แต่ผมจะให้เพื่อนๆดู หนึ่งต้น ผมทำเป็นสองยอดนะครับผม นี่นะครับ หนึ่งต้น ปุ๊บ ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็นี่คือยอดที่หนึ่ง ยอดที่สองนะครับ ขึ้นไป นี่นะครับ หนึ่ง และสองครับผม เขาก็จะมีใบ มาช่วยกัน หาอาหารนะครับผม นี่นะครับ ซึ่งจากการที่ผมได้เปรียบเทียบเนี่ย หนึ่งต้นเราทำเป็นสองยอดเนี่ย ลูกเขาจะขยายได้ใหญ่กว่านะครับ ลูกนี้นะครับ เทียบกับสเกลมือผมนะครับ ลูกใหญ่นะครับนะ ผสมเกสรหลัง หลังลูกนี้ ประมาณ ประมาณห้าวันนะครับเพื่อนๆ แต่ลูกใหญ่กว่าอีกนะครับเพื่อนๆดู สังเกตดูนะครับ ก็ ผมก็จะสรุปได้ว่านะครับ การไว้เมลอน ถ้าเราทำเป็นหนึ่งต้น สองยอด เขาก็จะมีใบมาสร้างอาหารได้เยอะนะครับ แล้วก็ สามารถทำให้ลูกขยายได้ไวนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราต้องการผลผลิตที่มีคุณภาพก็ลองไว้ดูนะครับ หนึ่งต้นสองยอดนะครับ แต่ปุ๋ยแล้วก็ อาหาร พืชต่างๆก็ต้องก็ต้องเหมาะสมด้วยนะครับแล้วก็ ปัจจัยที่มีผลก็คือแสงแดดนะครับผมการสังเคราะห์แสง ส่วน กลุ่มนี้ก็จะปกตินะครับหนึ่งต้น หนึ่งยอดแล้วก็หนึ่งลูกนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นเมลอนที่ ตอนแรกเนี่ยติดไวรัสแล้วก็เรารักษาหายแล้วเราก็ จะรอแขนงที่งอกออกมาด้านล่างนะครับผม ก็จะเป็นต้นนี้นะครับเพื่อนๆที่ช่วงแรกของการสตาร์ทเริ่มต้นเนี่ยไวรัสเขา เป็นหนักเลยนะครับช่วงเนี้ยเนี่ยนะครับยังทิ้งร่องรอยอยู่เลยนะครับ เนี่ยครับเจอเพลี้ยไฟนะครับส่วนใบข้างบนก็เริ่มหายแล้วนะครับจนถึงไปสุดค้างนะครับ พอเขาเริ่มฟื้นใช่ไหมครับเขาก็จะมีแขนงใหม่ๆงอกออกมาเนี่ยครับ อันนี้ผมไม่ได้ผสมนะครับ ผึ้งมาผสมให้นะครับ เนี่ยนะครับติดลูกอยู่สามลูกเลยนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็สามลูกนะครับเราก็เลือกเอาลูกหนึ่งนะครับ ผมก็จะเลือกเอาลูกนี้นะครับลูกในสุดนะครับ สองลูกเนี้ยผมก็จะเด็ดทิ้งเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วยังมีที่ที่ตามมาอีกนะครับ แล้วก็นี่อีกลูกหนึ่งนะครับนี่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยมาเลือกก็คือเราก็จะทำการตัดยอด แขนงที่ ออกมาใหม่เนี่ยครับตัดยอดแล้วเราก็อาจจะไว้แขนงนี้แขนงเดียวนี่ก็มีนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับเขาก็พยายามสร้างแขนงออกมาใหม่เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ผมขอจบการพาเพื่อนๆเยี่ยมชม เมลอน หนึ่งต้นหนึ่งยอดหนึ่งต้นสองยอด ไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับขอบคุณครับ